ก็ลักษณะมันเป็นอย่างนั้น
สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 2 มีนาคมนะครับ เมื่อคืนนะครับมี การประกาศนะครับตัวเลขต่างๆนะครับ ก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของดัชนีนะครับ ภาคการผลิตนะครับ ISM นะครับ ก็ออกมามากกว่าคาดการณ์นะครับ แล้วก็มีดัชนีตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ PCE นะครับ ก็ออกมา มากกว่าคาดการณ์เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานจริงๆไฮไลท์น่าจะไปตกอยู่ที่การเปิดตลาดนะครับของดัชนีดาวโจนส์นะครับ ซึ่งแตะระดับที่ 21,000 จุดนะครับ ครั้งแรกในรอบประวัติการเลยทีเดียวนะครับ ก็ กดให้ทองร่วงลงมานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่สำคัญอย่าง กองทุน SPDR นะครับ ก็มีการเข้าซื้อนะครับ เป็นครั้งแรกในหลาย สัปดาห์ติดกันนะครับ หลายวันนะครับ ก็รู้สึกจะ 2 สัปดาห์ติดกันนะครับ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวซื้อแค่ 2 ตันนะครับ ก็เริ่มขยับตัวเล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นว่า เมื่อวานนะครับ มีการรับข่าวของทรัมป์ตอนช่วงตอนคืนนะครับ หลังจากที่ชาวอเมริกันตื่นขึ้นมาเทรดนะครับ ในตลาดหุ้น Wall Street นะครับ แต่ว่าราคาทองเนี่ยที่ถูกกดลงมานะครับ ถ้าดูจากภาพรายชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าราคามีการกดให้หลุด 1240 ลงมานะครับ แล้วก็มาเทรดกันอยู่แถวแถวบริเวณ 1,235 ถึง 1,238 เหรียญนะครับ แล้วบริเวณนี้เนี่ยก็มีแรงซื้อนะพยุงไม่ให้ราคาปรับตัวหล่นหลุดแนวสำคัญตรงนี้ไปได้นะครับ ซึ่งก็ เป็นไปตามที่ คาดการเอาไว้นะครับว่า trend line ของ เส้นนี้นะครับที่เห็นอยู่ในภาพราย 4 ชั่วโมงนี้เนี่ยสามารถรับราคานี้เอาไว้ได้นะครับ ก็เป็น pin bar ด้วยนะครับ ในแท่งนี้ปิดเป็นหางยาว แล้วก็มีแรงซื้อต่อมาทันทีเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็ทำให้ราคากลับขึ้นมายืนเหนือ 1240 ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ไปแถวแถว 1,250 นะครับ กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยทองปิดเขียวด้วยซ้ำนะครับ ถ้าดูภาพกราฟรายวันนะครับ ก็เป็นหางยาวสวยดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เรามาดูในภาพที่ยาวกว่านั้นนะครับ ในภาพช็อต 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับ ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ จนถึง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ผ่านมาประมาณเกือบ 3 เดือนแล้วนะครับ ที่ราคายังคงเป็นขาขึ้น แต่ว่านะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ นั่นคือในส่วนของ RSI นะครับ ก็เป็นเครื่องมือวัดนะครับ ซึ่งผมเอาไว้ใช้ดู Divergence นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ย RSI นะครับ พยายามแตะระดับเกือบ 70 นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่มีภาวะ Overbought นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าโซนนี้ดีนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าราคามีการปรับตัวขึ้น ซึ่งบริเวณ High ทั้ง 3 จุดตรงนี้นะครับ ก็คือเกิด Higher High นะครับ ตลอดเวลานะครับ จะเห็นว่า จุด high 1นะครับ high 2 high 3นะครับ3สูงกว่า 2 2 สูงกว่า 1 ตลอดนะครับ แต่ว่าในส่วนของ RSI ตรงนี้นะครับ 3 2 1 นะครับ 3 2 1 3 ไม่ได้สูงกว่า 2 และ 2 ก็ไม่ได้สูงกว่า 1 นะครับ ก็คือเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ ก็เลยอาจจะเกิดภาวะเสี่ยงที่ราคาอาจจะมีการปรับตัวลงนะครับ พร้อมกันกับนะครับในภาพระยะยาวเนี่ย เราจะเห็นว่าราคานะครับเริ่มทำ pattern รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบลิ่มนะครับ หรือ wedge นั่นเองนะครับ ก็คือสรุปว่าราคาช่วงที่มีการปรับตัวลงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ มีการปรับตัวลงมาแล้วก็พยายามสร้างฐานตรงนี้นะครับ เพื่อเตรียมที่จะลงต่อหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าราคาจะสามารถยืนอยู่บริเวณ trend line ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้ายืนต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาอาจจะมีการปรับตัวแล้วก็ขึ้นต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีการเทรดขึ้นต่อไปปกติ ตรงนี้ก็จะ สลายภาพของ Divergence แล้วก็ภาพของ wedge รูปลิ่มตรงนี้ไปได้ แต่ถ้ายืนไม่ได้นะครับ ก็ต้องเตรียมระวังกันหน่อยแล้วนะครับ ว่าสัญญาณมันเริ่มเกิดนะครับ ว่าแรงซื้อมันเริ่มหมดนะครับ นั่นเองนะครับ จาก Divergence ใน RSI นะครับ ก็คือถ้าหลุด trend line นี้นะครับ ไม่ควรที่จะ ถือสถานะอยู่แล้วนะครับสำหรับ นักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ต้อง cut loss กันตามบทวิเคราะห์นะครับ ส่วนผู้ที่ถือนะครับ ระยะยาวก็ต้องรอดูนะครับ หลุด low 1 2 1 1221 1218 นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาที่จะต้องเตรียมนะครับ มีทันหนีทีไล่นะครับ กับราคาที่มีการปรับตัวลงนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตในบทวิเคราะห์ภาคบ่ายกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ